หล่อนชื่อสุดที่รัก ชื่อเล่นว่าบี แต่สิ่งที่ทำให้ปาลินจำหล่อนได้ไม่ใช่แค่ชื่อหรอก แต่เพราะว่าหล่อนเป็นคนสำคัญในความทรงจำวัยเด็กของเธอต่างหาก มีหมอสาวมาใหม่ ลือกันทั้งอำเภอบ้านไร่หล่มช้างว่าหล่อนสวยน่ารัก จนใครๆพากันรุมจีบ แต่สำหรับสุดที่รักแล้ว ปาลินก็เป็นแค่เด็กอ้วน ใส่แว่น หัวฟูที่เคยเดินตามเธอต้อยๆเท่านั้น ถ้าปุ๊กจับผีเสื้อ ผีเสื้อจะบินหนีปุ๊กไปไหมคะ ปาลินในปัจจุบันถามเธอ ดวงตาสีดำสนิทของสุดที่รักมองตอบ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของปาลินที่มองมา อย่างไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คนตัวเล็กต้องการจะสื่อนั้นหมายถึงผีเสื้อจริงๆหรือว่าอย่างอื่นกันแน่ ธรรมชาติของผีเสื้อมันก็ไม่ชอบให้ใครจับอยู่แล้วนี่คะ คนพี่ตอบกลางๆกลับไป ดวงตาของปาลินไหววูบ หล่อนขยับกายเข้ามาชิดใกล้ หัวใจของคนตัวสูงเต้นแรงขณะที่ปาลินโน้มใบหน้าเข้ามาหาเธอ ริมฝีปากของทั้งสองอยู่ห่างกันแค่คืบ สุดที่รักสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของปาลิน มันทำให้หัวใจที่มีปัญหาของเธอทำงานอย่างหนัก พี่คะ คะ ขอจูบได้ไหม ติดตามได้ในสุดที่รักของปาลิน อ่านต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ